ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านม่วง ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2565 ดังนี้ วันที่ 5 มกราคม 2565 นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง นางสาวอรอุมา ศรีปทุมวงศ์ ข้าราชการครู และนางมณีนุช บุญนาค ครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัย พลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมโฆสิต โฆษณสันติ สำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ 5 มกราคม 2565 เวลา 14 นาฬิกา นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง มอบหมายให้ นางปัทมา ฟานแอเก้น ครู กศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอบ้านม่วง เพื่อพิจารณาการขออนุมัติเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ของเทศบาลตำบลม่วง และองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแก้ว ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านม่วง
วันที่ 5 มกราคม 2565 นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมรับมอบสิ่งของบริจาค ภายใต้โครงการ สคส ศึกษาธิการส่งความสุขให้น้องปี 3 จากนายวิฑูรย์ นวลนุกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ณ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร เพื่อให้สำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร นำโดยนายชาญชัย พลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร พร้อมคณะ นำไปมอบ ณ โรงเรียนท่าวารี ตำบลท่าศิลา อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร วันที่ 6 มกราคม 2565 เวลา 16 นาฬิกา นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมแสดงความยินดีกับนายดวงปี โนนทับพิมพ์ เนื่องในโอกาสดำรงตำแหน่งกำนันตำบลหนองกวั่ง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ 7 มกราคม 2565 นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง มอบหมายให้นางมณีนุช บุญนาค ครูผู้ช่วย และนาย chatphong pairat ครู กศน.ตำบล เข้าร่วมกิจกรรม สคส ศึกษาธิการส่งความสุขให้น้องปี 3 ส่งของขวัญ ปันสุข ส่งต่อความรักสู่น้องๆ ในพื้นที่ห่างไกล ถิ่นทุรกันดาร นำโดยนายชาญชัย พลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร ณ โรงเรียนบ้านท่าวารี ตำบลท่าศิลา อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร วันที่ 10 มกราคม 2565 เวลา 8 นาฬิกา นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติ โดยเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสา ร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ ยืนสงบนิ่ง 1 นาที พร้อมกล่าวอุดมการณ์รักชาติอย่างพร้อมเพรียง ด้วยความภาคภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ พร้อมมอบนโยบายและเตรียมความพร้อมในการดำเนินการต่างๆ ของ กศน. ณ กศน.อำเภอบ้านม่วง วันที่ 10 มกราคม 2565 นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมขอพรปีใหม่ จากนายนคร ผานแสนเสา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านม่วง และนายสุบรรณ นาสพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนม่วงพิทยาคม วันที่ 10 มกราคม 2565 กศน.อำเภอบ้านม่วง จัดประชุมเตรียมความพร้อมในการดำเนินงานประจำสัปดาห์ โดยมีนางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง เป็นประธานการประชุม ซึ่งก่อนเริ่มการประชุมได้มอบเสื้อกีฬาวันครู 2565 เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานของบุคลากร ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอบ้านม่วง วันที่ 11 มกราคม 2565 นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภอบ้านม่วง ขอพรปีใหม่จากพลตำรวจเอกนวกิจ นวการพานิช ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบ้านม่วง นายธนเดช พันธา รักษาการนายอำเภอบ้านม่วง นายสุภชัย ถาสมบูรณ์ นายกเทศบาลตำบลบ้านม่วง นายนิรันดร สารผล ผู้จัดการ ธ.ก.ส. สาขาบ้านม่วง และร้อยตำรวจเอกรัศมี สหายแก่น นายก อบต. ดงหม้อทอง วันที่ 12 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา กศน. อำเภอบ้านม่วง จัดกิจกรรมอาสาพัฒนา นำโดยนางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร กศน. อำเภอบ้านม่วง ร่วมกันทำความสะอาดบริเวณรอบๆ กศน. อำเภอบ้านม่วง และเวลา 15 นาฬิกา ร่วมกันออกกำลังกาย แข่งกีฬาเทเบิลเทนนิส เพื่อเสริมสร้างสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดีของบุคลากร กศน. อำเภอบ้านม่วง วันที่ 12 มกราคม 2565 กศน. อำเภอบ้านม่วง จัดกิจกรรมสวัสดีปีใหม่ 2565 นำโดยนางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอบ้านม่วง มอบของขวัญปีใหม่ให้แก่บุคลากร กศน. อำเภอบ้านม่วง และแลกของขวัญซึ่งกันและกัน เพื่อเป็นการสร้างความรักความสามัคคีของบุคลากรภายใน กศน. อำเภอบ้านม่วง วันที่ 13 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอบ้านม่วง ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการดำเนินงานโครงการจิตอาสาของสำนักงาน กศน. โดยมีนายชันชัย พลกองเส็ง ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน. จังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมโฆสิต โฆษณสันติ สำนักงาน กศน. จังหวัดสกลนคร วันที่ 14 มกราคม 2565 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง มอบหมายให้บุคลากร กศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมกับส่วนราชการต่างๆ ในอำเภอบ้านม่วง ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลบ้านม่วง วันที่ 14 มกราคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง มอบหมายให้นางสาวอนุมา ศรีปทุมวงศ์ เข้าร่วมประชุมการขับเคลื่อนตามโครงการกำกับติดตามและประเมินผลโดย กอรมน ภายใต้งานบริหารจัดการขับเคลื่อนแผนงานตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ประจำปี 2565 ณ ห้องประชุมอำเภอบ้านม่วงชั้นที่ 2 วันที่ 14 มกราคม 2565 นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง มอบหมายให้คณะนิเทศ กศน.อำเภอบ้านม่วง นิเทศกิจกรรม รูปแบบชั้นเรียน 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทำร่มจากผ้าขาวม้า กสม.ตำบลบ่อแก้ว ณ ศาลาประชาคมบ้านสร้างแก้ว ตำบลบ่อแก้ว อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ 16 มกราคม 2565 กศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมงานวันครู ครั้งที่ 66 พุทธศักราช 2565 แบบออนไลน์ รับชมการถ่ายทอดสดทาง YouTube Channel TBL สวนดุสิต ของมหาวิทยาลัยสวนดุสิต รวมทั้งส่งบัตรคารวะครูออนไลน์ ตักบาตรออนไลน์ ทาง www.wankru.com วันที่ 17 มกราคม 2565 เวลา 8 นาฬิกา นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติ โดยเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสา ร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ ยืนสงบนิ่ง 1 นาที พร้อมกล่าวอุดมการณ์รักชาติอย่างพร้อมเพรียง ด้วยความภาคภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ พร้อมมอบนโยบายและเตรียมความพร้อมในการดำเนินการต่างๆ ของ กศน. ภายใต้มาตรการ แนวทางปฏิบัติ ประกาศ และคำสั่ง ป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ณ กศน.อำเภอบ้านม่วง วันที่ 17 มกราคม 2565 นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง มอบหมายให้คณะนิเทศ กศน.อำเภอบ้านม่วง นิเทศกิจกรรม รูปแบบชั้นเรียน 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทอเสื่อกก กศน. ตำบลหนองกวาง โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 9 คน ณ บ้านใหม่คำศรีชมชื่น อำเภอบ้านม่วง และนิเทศโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการทอผ้าพันคอ โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 11 คน ณ บ้านสามขา หมู่ 7 ตำบลห้วยหลัว อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ 17 มกราคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง มอบหมายให้นางสาวอนุมา ศรีปทุมวงศ์ ข้าราชการครู ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอบ้านม่วง เพื่อพิจารณามาตรการเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่อำเภอบ้านม่วง ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านม่วงชั้น 2 จังหวัดสกลนคร วันที่ 18 มกราคม 2565 นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภอบ้านม่วง ขอพรปีใหม่จากนายสมาน สุขสุนันท์ นายก อบต.บ่อแก้ว นายพลพล พงษ์คชา นายก อบต.โนนสะอาด นายปิยพงษ์ ล่าสอน นายก อบต.ดงเหนือ นายเริ่ม เหล่าสิทธิ์ นายก อบต.ม่วง นายสมเด็จ ขาวนาเค นายก อบต.มาย นายรุ้ง หมื่นสุข นายกเทศบาลตำบลห้วยหลัว นายชัยณรงค์ ศรีสถาน นายก อบต.หนองกวาง และนายเด่นชัย ทองเฟือง นายก อบต.ดงหม้อทองใต้ วันที่ 19 มกราคม 2565 นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง มอบหมายให้ครู กศน.ตำบล เข้าร่วมอบรม การจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุในรูปแบบกิจกรรม พัฒนาทักษะชีวิตใน 4 มิติ รุ่นที่ 7 มิติเศรษฐกิจ มิติสุขภาพ มิติสภาพแวดล้อม และมิติสังคม ซึ่งอบรมผ่านโปรแกรม Zoom Meeting โดยมี ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานพิธีเปิด ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอบ้านม่วง วันที่ 19 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา กศน.อำเภอบ้านม่วง จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อเป็นการปลุกจิตสำนึก และเป็นการน้อมนำพระบรมราโชบายมาสู่การปฏิบัติ ร่วมกันทำความสะอาดบริเวณรอบๆ กศน.อำเภอบ้านม่วง วันที่ 19 มกราคม 2565 เวลา 15 นาฬิกา บุคลากร กศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมกันออกกำลังกาย แข่งกีฬาแชร์บอล เพื่อเสริมสร้างสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดีของบุคลากร กศน.อำเภอบ้านม่วง
วันที่ 20 มกราคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา กศน.อำเภอบ้านม่วง จัดประชุมบุคลากร เพื่อชี้แจงการดำเนินงานประจำสัปดาห์ โดยมีนางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง เป็นประธานการประชุม พร้อมมอบนโยบาย ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอบ้านม่วง วันที่ 20 มกราคม 2565 นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภอบ้านม่วง มอบปัจจัยร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษากับ กศน.อำเภอพังโคน และร่วมพบปะนักศึกษา กศน.อำเภอพังโคน ในการจัดกิจกรรมโครงการประกวดโครงงาน ณ กศน.อำเภอพังโคน วันที่ 20 มกราคม 2565 นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภอบ้านม่วง มอบกระเช้าขอพรปีใหม่ จากนายประคอง สว่างวงศ์ ประธานกรรมการสถานศึกษา และมอบเสื้อกีฬาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงาน วันที่ 21 มกราคม 2565 กศน.อำเภอบ้านม่วง จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการ กศน.ห่วงใยต้านภัยโควิด-19 กศน.อำเภอบ้านม่วง เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และมีความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรเพื่อสุขภาพ โดยมีนางภาวิดา อุดมชวี ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอบ้านม่วง เป็นวิทยากร มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 49 คน ซึ่งได้รับความสนใจจากนักศึกษาและประชาชนเป็นอย่างดี ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอบ้านม่วง
วันที่ 21 มกราคม 2565 นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมประชุมปรึกษาหารือ ข้อราชการสำคัญเร่งด่วน โครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้เพื่อประชาธิปไตย โดยมีนายชาญชัย พลกองแสง ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมโฆสิต โฆษณสันติ สำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ 22 มกราคม 2565 นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง มอบหมายให้ กศน.ตำบลมาย จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียน 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทำร่มจากผ้าขาวม้า ณ ศาลาประชาคมบ้านด่านชัยโย กลุ่มเป้าหมายนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ตำบลมาย จำนวน 11 คน และ กศน.ตำบลโนนสะอาด ดำเนินการสอนวิชาชีพระยะสั้น หลักสูตรช่างเชื่อม ณ กศน.ตำบลโนนสะอาด กลุ่มเป้าหมายนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ตำบลโนนสะอาด จำนวน 11 คน พร้อมได้รับการนิเทศจากคณะกรรมการนิเทศ กศน.อำเภอบ้านม่วง วันที่ 22 มกราคม 2565 กศน.ตำบลดงเหนือ จัดกิจกรรมโครงการภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรค้าขาย กลุ่มเป้าหมายนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ตำบลดงเหนือ จำนวน 15 คน ซึ่งมีนางสาวสุชัญญา ชัยทวีป ตำแหน่งครู เป็นวิทยากรให้ความรู้ และได้รับการนิเทศจากคณะกรรมการนิเทศอำเภอบ้านม่วง วันที่ 24 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภอบ้านม่วง เข้าร่วมประชุมชี้แจงนโยบาย และการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ กศน.สกลนคร เพื่อประชาชนก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ระยะที่ 2 กลุ่มศิลป์ศรีสงครามยามอูน และจัดแสดงนิทรรศการนำเสนอผลการดำเนินงาน 1 อำเภอ 1 ครูดี 1 Best Practice ของ กศน.อำเภอบ้านม่วง โดยมีนายชันชัย พลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมทั้งชี้แจงนโยบายสู่การปฏิบัติ ณ กศน.อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร วันที่ 24 มกราคม 2565 เวลา 13 นาฬิกา นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง บุคลากร กศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยผู้บริหารท้องถิ่นตำบลดงเหนือ ต้อนรับนายชาญชัย พลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร พร้อมคณะ ในโอกาสลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม กศน.ตำบลต้นแบบคุณภาพ พร้อมชี้แนะแนวทางการดำเนินงานของ กศน. ณ กศน.ตำบลดงเหนือ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ 25 มกราคม 2565 กศน.อำเภอบ้านม่วง จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาโมเดล กลุ่มเป้าหมายนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ตำบลดงเหนือ จำนวน 21 คน โดยมีนายดงปี นนทพิมพ์ กำนันตำบลหนองกวาง เป็นวิทยากรให้ความรู้และสาธิตวิธีการทำน้ำหมักชีวภาพจุลินทรีย์หน่อกล้วย ณ กศน.ตำบลดงเหนือ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ 26 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา กศน.อำเภอบ้านม่วง จัดกิจกรรมอาสาบำเพ็ญประโยชน์ นำโดยนางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมกันทำความสะอาดบริเวณ กศน.อำเภอบ้านม่วง วันที่ 26 มกราคม 2565 กศน.อำเภอบ้านม่วง จัดประชุมบุคลากร เพื่อชี้แจงการดำเนินงานประจำสัปดาห์ โดยมีนางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง เป็นประธานการประชุม พร้อมมอบนโยบาย ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอบ้านม่วง วันที่ 26 มกราคม 2565 เวลา 15 นาฬิกา นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง และบุคลากร กศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมกันออกกำลังกาย และแข่งกีฬาแชร์บอล เพื่อเสริมสร้างสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดีของบุคลากร กศน.อำเภอบ้านม่วง วันที่ 27 และ 28 มกราคม 2565 นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภอบ้านม่วง เข้าร่วมอบรมโครงการจิตอาสา ของสำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ 2565 รุ่นที่ 2 โดยมีนายธนากร ดอนเหนือ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เขตตรวจราชการที่ 9 และ 10 ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ณ ห้องประชุมโฆสิต โฆษณสันติ สำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัย พลกองเส็ง ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร กล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการ วันที่ 29 และ 30 มกราคม 2565 กศน.อำเภอบ้านม่วง จัดโครงการค่ายพัฒนาทักษะวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ในการสอบ N-NET โดยแบ่งเป็น 4 ฐาน ฐานที่ 1 ตัวเลขแสนกล ฐานที่ 2 ภาษาพาที ฐานที่ 3 นักวิทย์คิดสำรวจ และฐานที่ 4 ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว กลุ่มเป้าหมายนักศึกษา กศน.อำเภอบ้านม่วง จำนวน 100 คน โดยมีนายอธิภูมิ พาสง ครู คศ3 โรงเรียนคำยางพิทยาคม นางสาวสวรักษ์ หัดคำหมื่น ครูผู้ช่วย นางสาวณัชดาพร จันมณี ครู และนางกนิกา ศรีสำอาง ครู คศ3 โรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม เป็นวิทยากรให้ความรู้ และมีนางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านม่วง เป็นประธานพิธีเปิด ณ กศน.อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ 31 มกราคม 2565 เวลา 8 นาฬิกา บุคลากร กศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติ โดยเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสา ร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ ยืนสงบนิ่ง 1 นาที พร้อมกล่าวอุดมการณ์รักชาติอย่างพร้อมเพรียง ด้วยความภาคภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ณ กศน.อำเภอบ้านม่วง วันที่ 31 มกราคม 2565 เวลา 13 นาฬิกา บุคลากร กศน.อำเภอบ้านม่วง เข้ารับเกียรติบัตรครูดีเด่น เนื่องในงานวันครูครั้งที่ 66 ประจำปี 2565 ณ ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลบ้านม่วง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านม่วง ขอจบการนำเสนอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมกราคม 2565 เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ